เดี๋ยวรอเพลงน่ารักน่ารัก
แล้วเพลงน่ารักน่ารัก
อย่างที่เต้ยบอก เนี่ย อันนี้คือไอหรือเปล่าหรือยังไงนี่ อ๋อ เดี๋ยวจะพาไปหาหมอก่อนไหมคะหรือว่า ฮะ
เออ อยากไปดูรถด่วนเหรอลูก
อันนี้คืออะไรเหรอคะ
อยากไปดูรถด่วนขบวนสุดท้าย
อุ้ยมีเสียงด้วยอ่ะ
นี่เขาท่าชิวของเขา
อ๋อ
เริ่มจับขาตัวเองแล้ว
เฮ้ย มีเสียงด้วยอ่ะ
อุ้ยเอ้าเพิ่งรู้ว่ามีเสียง
ใช่เพิ่งรู้เหมือนกัน
เออ
พี่ก็รู้เพิ่งรู้เหมือนกัน
อ๋อชอบเหรอ
เขาก็เพิ่งรู้นะเนี่ยอันนี้เล่นอันนี้เล่น
อ๋อที่เล่นอยู่ตกใจนิดนึงเอ๊ะเอ๊ะ
เดี๋ยว
เอ๊ะเอ๊ะ
อันนี้เขาเล่น
อันนี้ไลออนไงลูกสิงโตสิงโตหรือว่า
ไว้อ่อน
หมีใส่ที่คาดผม <laughs>
เริ่มสนุกแล้วแหละ เอามาลองมาลองอ่ะมีตรงนี้ค่ะ